ไอ้ มา
สวัสดีค่ะก่อน
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
ไม่
สวัสดีค่ะ เด็กบ้านอื่น ดื้อเหมือนเด็กบ้านนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กบ้านนี้ดื้อจังเลยค่ะ เด็กบ้านนี้ดื้อจังเลยค่ะ ทำอะไรคะ
เด้งดัง
เด้งดังนะคะนี่เขาเรียกว่าเด้งดังนะคะ ดื้อไหมคะ ใครดื้อ ใครดื้อคะว้าย
ว้าย
เป็นอะไร
จับเด็กจับเด้งดังแน่ วัดดีโลก วัดดีเลย วัดดีเลย
ไม่ได้ทำอะไร
เตะบอล
เตะบอลไหนล่ะคะบอล
เด้งเด้งเด้ง เด้งดัง ว้าว้า ว้าว้าว้า
เอฟเหรอลูก
เด้งดัง
เด้งดังหนูเอฟ หนูโต๊ะได้ลูกโต๊ะโต๊ะโต๊ะ เอาเต้นหน่อยเต้นดูให้ดูหน่อย อ่ะหันหน้ามา มินี่หันหน้ามา หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาหาแม่ อะไรนะ เอามาสวัสมาลาก่อน มากดไลค์กดแชร์กันเร็วๆอ่ะ
ไม่กดแค่หรอก
หันนี้มาหันหน้ามาหากล้องมา กดไลค์กดแชร์ก่อนหน่อยเร็วๆ เร็ว อ่ะเร็ว อ่ะพูดกดไลค์กดแชร์ก่อน อันนี้นะ เร็วแม่ก่อนเร็วๆ
ไม่
กดไลค์
หรอก
ไม่หรอก
ไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครอบครัวตัวดำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วเร็ว เร็วๆ มีจ๋า สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ อ่ะเร็วๆ อ่ะให้กินขนม สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ <laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว พูดยังไง เร็ว พูดยังไงเร็วๆ พูดเร็วๆ
ไปมาถึง
นี่คือเด็ก 2 ปี 4 เดือน ดื้อมากค่ะ เป็นผู้หญิงด้วย ดื้อมากค่ะ มินิดื้อมาก น่าน่าน่า ดื้อเด้ ดื้อเด้ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย